สวัสดีค่ะทุกคนเห็นข้างหลังครูเงาะนี้นะคะ คือถังขี้นะคะ ที่ธัญญาสมุยนะคะ พวกเราได้มา คลี่ด้วยกัน อันนี้คือพวกเราค่ะเต้งเต้งเต้ง นี่นะคะ เรามึนเลยค่ะ และครูอยากให้ฟังความรู้สึกของแต่ละคนว่าแบบเขา Amazing กับแม่กอบขนาดไหนเพราะแม่กอบพูดมาแต่ละคนน่ะ คือโดนทุกคนถามอะไรใช่หมด ถามอะไรใช่หมดนะคะอ่ะเช่นคนนี้ค่ะ มาถึงแม่แม่กอบทักว่าอะไร
สวัสดีค่ะ ไม่ขี้
ซึ่งปกติเราเป็นคนอุจจาระถ่ายบ่อยแค่ไหน
เดือนหนึ่งสองครั้งค่ะ
ชัดไหมคะคำว่าไม่ขี้ <laughs> เดือนละสองครั้งค่ะ แล้วไปหาหมอมาทั่วราชอาณาจักร
ใช่ค่ะหา
แก้ไม่ได้
หาทั้งแผนไทยแผนจีนแล้วก็
เออ
เขาเรียกอะไรนะไทยโบราณนะคะ
เออ
หาหมดแล้วรักษาไม่หาย
ซึ่งวันนี้แม่บอกของบอกสาเหตุแล้วว่ามันมาจากลมที่อัดอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะครู
อ่า
เกิดจากไม่ไม่ตดแล้วก็ไม่ขี้
ซึ่ง คนอะไรตดยาก แล้วพอไม่ตดแม่บอกด้วยว่ามันดัน
ใช่ค่ะ
แล้วดันออกมาเป็นเลอขึ้นหัวด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่
ก็ทำให้มึน คือทักเลยมาถูกหมดเราไปหาคนนี้ค่ะ
ค่ะ
คนนี้สายเบาเหมือนครูครูก็สายเบาอ่ะ
ก็วัคซีนที่เราคิดว่าน่าจะไว้ใจได้ มันกลับกลายมาเป็นตัวที่ทำร้ายเราทำให้เกิดอาการเป็นไข้ขนาดนี้
เนี่ยมันดันวัคซีนออกของพี่จอยอ่ะเออนะคะ
มันดันออก
แล้วก็ทักเกี่ยวกับเรื่องนอนดึกอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะ
นอนดึกเนี่ย
อ่า แล้วก็
นอนดึก
ซึ่งก็ตรงหมดนะคะ
ตรงหมดค่ะ
คนนี้นะคะ นี่คุณหมอจอยของเราค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ
หมอจอย Amazing แค่ไหน
ก็
เอาเอาจากการที่ได้ฟังแม่
คือพอเอางี้ก็คือแบบเป็นหมอใช่ไหมคะ ด้วยความที่เราเป็นแผนปัจจุบัน
อืม
แต่ว่าคือมันมีความเชื่ออีกฟากหนึ่งมานานแล้วอ่ะเราก็เริ่มดูแลตัวเอง
อืม
ที่ทักเรื่องของสะเก็ดเงินอะ จริงๆมันยังไม่ได้เริ่มนะคะ
อืม อืม
อ่า คือแม่ยังไม่ได้เปิดฝา เออทักก่อน
อืม
ก็เนี่ยจอยมาด้วยแบบกังวลไอเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เนี่ย
มันอาจจะเป็นแบบทรายเล็กๆที่มันเพิ่งเป็นค่ะ
เออ มันเป็นแบบกะกละอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ย
แต่มันไอไอใช่ แต่มันใช่ แต่มันดีขึ้นนะคะ สามสี่วันเนี้ย
อ่า
อ่า แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวคนบอกว่าแม่เห็นขาก่อนเปล่าเขาก็เลยทัก
ไม่ไม่ แม่ปิดฝาถังก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด พูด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 หลายหลายช็อต อ่า เป็นคนเหงื่อไม่ออกไหมอ่าใช่
อืม
ก็คือปกติเป็นคนเหงื่อออกยากมากนะคะ
เออ แล้วก็เจอเซเจอ ดี เอ็นเอ
อ่า อ่า ก็คือเรื่องของมะเร็งก็ทักว่าที่บ้านอะมีแบบเรื่องของเราก็กลัวมะเร็งอยู่แล้ว เพราะว่าในยีนเราอ่ะมันมีปู่ย่าตายายเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ได้มาประมาณนึงนะคะไอ้จากอุจจาระเนี่ยเนาะ
ตรวจเห็นหมดเลย Amazing มากนะคะ
ใช่ นะคะ
มาถึงนี่ค่ะ ครูแอมคะ
ตัวใหญ่เลยเป็นคนเป็นคนออกกำลังกาย
ครูแอมพิลาทิส
สมัยก่อนกินเวย์มาตลอด
ค่ะ
แม่ทักเลยว่า เนี่ยกินเวย์มาใช่ไหม
เออ แล้วมันส่งผลอะไร
ถึงได้ ตับมีปัญหาแบบเนี้ยแล้วมันมีความร้อนในตับส่งผลกับอารมณ์
คุณพระ
ทำให้เราอารมณ์ร้อนตลอดเวลา แล้วจริงๆยังโชคดีที่เป็นคนกินน้ำบ่อย แต่กินน้ำเท่าไหร่ก็ไม่ได้ดับความร้อน
เออ
ซึ่งมันก็จริง คนกินน้ำเยอะ
ซึ่ง ซึ่งแม่เขาทักบอกว่าครูแอมเนี่ย ขี้หงุดหงิดใช่ไหมอารมณ์ร้อนใช่ไหมเออช่วงในนี้นี่นี่นี่นี้อะไรเงี้ยก็บอกใช่มันเกิดจากความร้อน
ใช่ครับ ความร้อนของ
จากข้างใน
Whey Protein ที่มันขังอยู่ในตับ ตอนเนี้ยมันบล็อกตับ
เออ
ไอ้ส่วนอื่นๆเนี่ยออกไปเยอะมาก แม่บอกว่าออกไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไขมันอุดตันหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นนิ่วใน
เออ
อ่า ต่อมลูกหมากอะไรเงี้ย ออกเกือบหมดเลย แต่ว่าตับอะไม่ออกเลย
โหวันนี้ เออเนี่ยบล็อกเยอะอ่ะคนนี้ค่ะคนนี้ครั้งแรกมา
สวัสดีค่ะ อันนี้มาครั้งที่สองครั้งแรกมานี่
ครั้งแรกมาบอกว่าเป็นไง
อือเป็นสีดำสนิท
เออ
ดำนะ เหมือนจะค่อนข้างแย่มากเป็น
เออ
เอ็ม วี พี ของแม่เขาแต่ครั้งนี้ครั้งที่สองนะคะ
เออ
ก็ขับออกได้ดีขึ้นมากๆเลยแล้ว แม่ก็รู้ด้วยว่าปวดซีกขวาทั้งซีก
ซึ่งเขาบ่นเขาบ่นมาก่อนที่จะมาตรวจถังอึเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาปวดหัวฝั่งซีกขวาซึ่งพอมาถึงแม่บอกว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ มันขับออกค่ะ มันก็โล่งขึ้น
แม่แม่ระบุเลยว่าซีกขวาตรงหัวออกไปแล้ว
ซีกขวา ใช่ ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
นี่ นี่นะคะนี่ค่ะน้องอิงเออเมื่อกี้ไม่ได้ฟังของน้องอิง
ค่ะ ใช่คือวันที่แม่อ่านดูรูปอ่ะแม่ก็แปลกใจแล้วว่าเฮ้ยแม่ทักว่าปวดหัวบ่อยไหมซึ่งใช่อิงเป็นคนปวดหัวบ่อยมากแม่ก็บอกว่าเนี่ย
อืม อืม
จากนั้นดูรูปก่อนนะยังไม่เปิดถังอึนะ
อืม
พอเปิดถังอึแม่ก็บอกว่ามดลูกไม่ดีใช่เพราะอิงเป็นคนปวดท้องน้อย
อืม
มาตลอดจนต้องกินยาคุมอ่ะคือการรักษาคือกินยาคุมแม่ก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะยาคุมก็ไม่ต้องกินแล้ว
อืม อ่า อ่า
คืออเมเออรู้สึกว่าเฮ้ยแม่แบบสุดอ่ะ
จี้ตรงไหนถูกทุกจุด
ใช่ใช่
เรามาดูหนึ่งในวันนี้เรามี top three เอ็ม
ตัวเทพ
วีพี
top three top three
top three นะคะ top three เชิญคุณก่อนค่ะ
top three
ดรเกตของเรานะคะ เจอความ Amazing ของแม่แม่ทักอันแรกเลยว่า
เอ่อคือตอนนี้นี่คือ list นะคะ
list ของโรคใดๆที่มีในร่าง
list ของโรคใดๆ ก็คือตอนแรกแม่ทักเรื่องหายใจว่าหายใจไม่เต็ม ตั้งแต่วันแรกก่อนยังไม่ได้ดูอื้อเราเลยนะ
อืม
แต่เมื่อกี้ตอนมาถึงแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยหนักแล้วแม่ก็ดูอื้อแล้วแม่ก็บอกว่า
อืม
อันเนี้ยคือทำงานเกี่ยวกับสารเคมีมาก่อนใช่ไหม ซึ่งเกดอะลืมไปแล้ว แล้วเกดก็บอกว่าไม่ แล้วแม่ก็บอกว่าใช่ ก็เลยนึกได้ว่า เอ้ย ขายปูนมาเป็นสิบปีนี่หว่า เพราะว่าเราอะเข้าไปในไซต์ก่อสร้างแล้วเราก็แบบเหมือนดมพวกเนี้ยเข้าไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออมันแล้วก็จมูกอะมีปัญหามาตลอดคือไม่เคยหายใจโล่งเลย แต่วันนี้เนี่ยตอนเนี้ยมากินมาสี่สามสี่วันเนาะเออ่
ใช
ข้างซ้ายเกดดีขึ้นมาก คือจมูกอะเริ่มโล่งขึ้นหายใจเต็มขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ
ซึ่งซึ่งไอสารเคมีที่มันเก็บไปเนี่ย แม่เขาก็เห็นด้วยว่ามีสารก่อมะเร็งที่ปอด
อืม ใช่ใช่
ระบุลงมาเลยว่าเนี่ย
ใช่แม่บอกว่าเนี่ยมันเป็นฝุ่นออกมา
ถ้า ถ้ายังทำแบบนี้อยู่
ใช่
อีกอีกสี่ปี
<laughs> อีกสี่ปีจะเป็นมะเร็ง
อย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
เออ
ค่ะ แล้วก็แม่ก็ดูออกหมดว่ากินชานมไข่มุกชอบมากใช่ไหมกินแต่น้ำเย็นใช่ไหม
บอกระบุเลย
คือทุกเป็น everything แบบนั้น
กินแต่ของหวานชานมไข่มุก
เออกินแต่ของหวาน
น้ำเย็น ถูกทุกข้อ
ใช่ถูกทุกข้อติ๊กถูกหมด
แล้วเขาบอกว่าในอนาคตจะเป็นอะไรมั้งอุ้ยในอนาคตจะเป็นอะไรมั้ง
ก็มีอี
ถ้าเกิดยังเป็นยังไม่เปลี่ยนพฤติกรรม
ก็มี autoimmune ก็คือแบบว่าเป็นแบบแพ้ภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
แพ้ภูมิ อ่า
อะไรประมาณนั้น
แล้วก็น้องมะ
น้องมะ
เออน้องมะก็จะเรียกหานะคะ ฉะนั้น เปลี่ยนพฤติกรรมนะ
สู้ต่อไป
กุมภากลับมาใหม่
ส่งมาใหม่
มาค่ะ เราใครก่อนดีคะสองคนนี้
ค่ะ
สองคนนี้ใคร
เอาคนนี้ก่อนดีกว่า
เลว
ก่อน
เลวพอกัน
ผู้ใหญ่แล้วเราผู้ใหญ่
เลวพอกันนะคะ คือ
ตับแย่
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนแรกเนี่ย คุณโจอี้เขา
ถือมาสิบเอ็ดคน แม่บอกว่าขอเชิญถังของผมก่อนเลย ยังไม่เปิดดูเลยนะ บอกถังเนี่ยต้องเป็นครู
<laughs> ถังเป็นไงข้างบนแบบสองคนนี้ถังคล้ายกันมากคือข้างบนดำ
ใช่ ดำ
ดำเป็นแยกชั้นเลยอ่ะไม่เหมือนกันนะแต่ละคนอ่ะ
ใช่ เออมันแยกสีเลยเหลืองดำ
ของ อ่า
อ่า ทั้งหมดเนี่ยแม่บอกว่ามาจากหัวใจ
คล้ายกัน
ไขมันในหัวใจ คอเลสเตอรอลทุกอย่างเลย และ
ซึ่งขอขอบอกก่อนว่าคืนก่อนหน้านี้
เออ
โจอี้นอนในห้องแล้วโจอี้ก็แบบร้องแบบร้องจนบอกว่าไปหาหมอไหมอ่ะคือเขาอะนอนอยู่แล้วเขาก็แบบโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บที่หัวใจเจ็บที่หัวใจอะไรเงี้ย ซึ่งยาไอ้น้ำมันที่แม่ให้ทานเนี่ยมันคือไม่ใช่ล้างพิษตับนะคะมันคือล้างพิษทั้งหลอดเลือดทั่วร่างกาย
ใช่
แล้วมันจะไปซ่อมจุดที่เป็นปัญหา
อืม
ซึ่งเขากินพวกเนยนมไงนี่นี่เข้ามาเลยเข้ามาในกล้องเลย
วากิว
อ่าอีนี่
ไม่
ตัวแทนวากิว
ผมก่อนมาเนี่ยคิดว่าตัวเองอะน่าจะดีที่สุด
เออ <laughs> เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่า อ้าวเพราะว่าผมออกกำลังกายถึงเบอร์ไป
ออกกำลังกายเบอร์ไหน
Ironman
นี่คือเขานักกีฬาไอรอนแมน
ออกกำลังกาย ไม่กินเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มกาแฟ
ใช่ เออออกกำลังกายตลอด
แบบ ออกกำลังกายตลอดมานี่ห่วยสุด
ระดับระดับไอรอนแมนระดับไหนคือระดับอ่ะบอกสิบางคนไม่รู้จักไอรอนแมน
เออแบบ อ๋อว่ายน้ำ สอง กิโล ต่อด้วยปั่นจักรยาน
อ่า
เก้าสิบ กิโล แล้วก็ต่อด้วยวิ่ง
อ่า
Half Marathon คือ ยี่สิบเอ็ด กิโล
นะแข็งแรงไหม
ติดต่อกัน
เขาต้องยืนยืนนะเลย
เออ เออ
ปรากฏว่าแม่ตรวจมาปุ๊บบอกเขาบอกว่า
ตับแข็ง
เลวกว่าถังโจอี้อีก
<chuckles> ใช่ เร็วกว่าตับ
เออ
แข็งไม่เท่ากับม้าม
คือจะเป็นมะเร็งตับอยู่แล้ว
แล้ว ใช่
เออ ไม่ มันไม่ได้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเลยผมว่า
ไม่เกี่ยวกับการไม่กินเหล้าเลย
ถูก
เออ แล้วเกี่ยวกับการกินแล้วแม่เขาก็ถามโจ๊กเลยบอกว่าเนี่ยแค่โดนแอลกอฮอล์ผิวก็แบบเป็นผื่นหมายถึงว่าแค่สัมผัสซึ่งก็ถูก
เกี่ยวกับการกิน ถูก ใช่ แต่จริง ๆ ครับ ผมอะเป็น เป็น แผ เป็นแผล เป็นผื่นที่ผิวหนังเนี่ยบ่อยมาก
อืม
แล้ว ททายังไง
อืม
ทาสเตียรอยด์อะเกือบ เกือบทุกอาทิตย์ พอมันหายปุ๊บก็เลิกทา
อืม
พอเลิกทาขึ้นใหม่ ก็ทาสเตียรอยด์ใหม่
อืม
แต่ตั้งแต่มาเนี่ยผมไม่ได้ทาเลย แล้วหายเลย
นี่ดูนะคะผิวเนียน
หายเลย
ดุดผิวเนียนธรรมชาติ
เออไม่น่าเชื่ออันเนี้ยไม่น่าเชื่อ ผมไม่ ผมไม่ได้ทายาตั้งแต่ตอนเนี้ย แล้วหายเลย
อืม
เออ อันเนี้ยก็ไม่น่าเชื่อ แล้ว
ใช่
แม่ทักแม่น แม่นทุกอย่าง
แม่นมาก
แม่นทุกดอก
เออคือผมเป็นนักกีฬาจริง ๆ แต่ผมก็รู้สึกเพลียตลอด แล้วแม่ทักเลยว่า หลังเที่ยงจะรู้สึกเพลียใช่ไหม ผมว่า เฮ้ย ผมคงเป็นนักกีฬามั้งเลยเพลีย แต่จริง
อ่า
ๆ มันไม่ใช่นะครับ เป็นอาการที่ตับเราอ่อนแอกับม้ามเราอ่อนแอม้ามเราอ่อนแอ
แล้วก็ม้าม ม้ามอ่อนแอ
ใช่
ซึ่งพอเวลาเอไขมันเอน้ำมันพวกนี้เข้าไปมันจะไปทำจุดที่เราแบบ
อืม ใช่
อันนั้นแล้วขับออก
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ขับออกเนี่ยก็คือมะเร็งตับถามหา
อา มะเร็งตับแน่นอนอีกไม่นานครับ
ใช่แต่ว่าวันนี้มันได้ออก
เพราะฉะนั้นคนที่ออกกำลังกายนี่ต้องระวังเลยนะครับ
อืม
อย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรง ผมคิดว่าตัวเองแข็งแรงมาตลอด แย่ที่สุดในกลุ่มเลยครับ
จริง
แย่จริง ๆ โอ้โฮไม่
<laughs> เอ็ม วี พี
ไม่ไหว
คุณโจอี้นี่แม่บอกว่าดีมากเลยออกมาเยอะมากเพราะว่า
มีเซลล์มะเร็งด้วย
เออแล้วแล้ว
มีเซลล์มะเร็งออก
มีเซลล์มะเร็งหลุดออกมาด้วยแล้วก็หลอดไอ้ไขมันที่ตุดที่อุดหลอดเลือดที่หัวใจออกมาเพราะเขาบอกว่าเนี่ยไอ้คนที่ออกกำลังกายแล้ว แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็ตายเนี่ยเพราะไอ้ไขมันตัวเนี้ยซึ่งคราวนี้เอาออกไปเยอะมาก
อืม
ซึ่งต้องทำทั้งหมดอ่ะแปดสิบแปดวัน
แปด แปดสิบแปดวัน
เอ่อตอนนี้เราทำไปแล้วกี่ครั้ง
แปดครั้งต่อปี สองครั้ง
ตอนนี้ทำสองครั้งแล้วเดี๋ยวต้องกลับมาใหม่อีก
ตอนนี้คอมมิตว่าจะมาทุกสองเดือน
เออ
เออ
เฮ้ยนี่คือศาสตร์แม่กอบ
จริง
แต่ดีจริงๆครับ
บอกว่านี่คือศาสตร์พุทธะพระพุทธเจ้าอธิบายพวกนี้ไว้หมดแล้ว
ๆอืม
และตอนนี้แม่กอบอ่ะได้เอาความรู้เนี้ยมาให้พวกเราคนไทยมาเหอะจริงๆอยากให้มา
ไม่มาไม่รู้ครับแน่นอน
จริงครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จริง
มีคอร์สแบบเออ
หกวันสามหมื่นกว่าแล้วก็แปดวันเก้าวันเนี่ยสี่หมื่นกว่า
ถูกกว่าไปเที่ยวเยอะเอางี้ดีกว่า
มัน
ถูกกว่าไปเที่ยว
ถูกกว่าค่ายา
อ่าถูกกว่า
ถูกกว่าค่ายานะเอาจริงแล้วก็ไอ้ทั้งหมดเนี้ยโอ้ยถ้าเล่าเล่ายาวคือมันไม่ได้เป็นกำไรเลยเพราะว่าถ้าคุณรู้ราคาค่าน้ำมันจริงๆนะที่เขาสั่งมาจากอินเดียที่ต่อมาที่พม่าเนี่ยมันเป็นน้ำมันเฉพาะซึ่งคนอินเดียจะรู้ว่าน้ำมันอันเนี้ยแพง
เออ
แพงมาก
มาก
เนย
ต้องรวย
บ้าน
ใส
เท่านั้นน่ะถึงกินได้
ต้องรวยบ้านคนรวยเท่านั้นถึงจะมีน้ำมันนี้แต่นี่เรากินกันเป็นกระปุกอย่างนี้
แล้วกระปุกก็ ขายขายกระปุกแค่นี้นะ เป็นเป็นพันเลยนะ
อ่า ใช่ซึ่ง
แค่นี้เลยนะ
ซึ่งเรากินกระปุกอย่างเงี้ยวันละสองกระปุกเราก็ยังมีเอ่อเอนไซม์อะไรอื่นๆอีกเยอะคือสุดมาเหอะ
ใช่